เอามาลองเทสเนี่ยนะครับเนาะ
แม่นครับ มาลองเทสเหยื่อครับ พุ้นกำลังเดินทางมา โอ้โห เสียง ฟังเสียงครับ เอาอีกจังไหวครับ ฟังเสียงนะครับเนาะ
อันนี้เหยื่อครึ่งสำเร็จรูปบ่ได้ครับเด้อ
แม่นครับผม ใส่ได้แล้วนะครับเนาะ
ของค่ายพยัคฆ์ครับผม
ของค่ายพยัคฆ์ครับตัวนี้ ผลิตออกใหม่ครับผม ตัวนี้ผลิตใหม่ ผลิตใหม่ครับ ดูครับ มาแล้ว แอคชั่น โอ้โห มาครับ โอ้โห ทรายเนาะครับเนาะ เป็นแอคชั่นทรายที่มีเสียงในตัว
แม่นครับ
แบบทรายแบบบ่เคยมีครับผม
แม่น
คิดว่าบ่เคยมีแน่นอนครับ ดูครับ ผมบ่เคยเห็นแม่นไหมครับ เอาอีกจังไหมนะครับ